สวัสดีครับ ศูนย์บริการพระอุเทนภาคเจ็ด ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กำแพงเพชร ยินดีต้อนรับครับ จากโครงการสำนักงานบริการขวัญใจประชาชน ที่ได้เปิดตัวโครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในท้องที่สำนักงานสรรพากรภาคเจ็ด ทั้ง แปด จังหวัด คือ พิษณุโลก พิจิตร ตาก สุโขทัย นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ และกำแพงเพชร ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี สู่ภารกิจมาตรฐานที่ยกระดับการให้บริการสู่ภาคประชาชน จนได้รับรางวัลระดับโลก จากองค์การสหประชาชาติ ในสาขาการเสริมสร้างการบริหารจัดการองค์ความรู้ภาครัฐ จนเป็นแรงขับเคลื่อนสู่มาตรฐานการให้บริการอีกระดับหนึ่ง เพื่อมุ่งสู่การเป็นที่ปรึกษามืออาชีพ ทางสำนักงานสรรพากรภาคเจ็ด จึงได้จัดโครงการศูนย์บริการพระอุเทนภาคเจ็ด เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ความรู้ด้านการบริการ ความรู้ด้านภาษี และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากร ให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชนในแต่ละจังหวัด และสำหรับศูนย์บริการพระอุเทนภาคเจ็ด ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กำแพงเพชรของเรานั้น ได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับการให้บริการสำหรับท่าน เริ่มจากเมื่อท่านเข้ามารับบริการจากเรา ท่านจะได้พบกับการต้อนรับจากเจ้าหน้าที่ เพื่อให้บริการคำแนะนำกับท่านที่มาติดต่อทางราชการ สิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการท่าน โดยหนังสือพิมพ์ วารสาร นิตยสาร มุมความรู้เกี่ยวกับภาษี และข้อมูลข่าวสารของกรมสรรพากร โดยเราได้จัดไว้เป็นหมวดหมู่ สะดวกในการค้นหา และการให้บริการกับท่าน บริการอินเทอร์เน็ต สื่อวิดีทัศน์มาตรฐาน การให้บริการของกรมสรรพากร บริการมุมรับรองเครื่องดื่มสำหรับท่าน ตามมาตรฐานการให้บริการ ดังคำขวัญที่กล่าวไว้ว่า เรามุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี นอกจากนี้เพื่อก้าวสู่มาตรฐานอีกระดับหนึ่ง เราได้จัดเตรียมมุมเสียงสะท้อนจากผู้มาเยือน ไว้เพื่อรองรับคำแนะนำการให้บริการจากท่าน นำไปปรับปรุงพัฒนาในการให้บริการ และเป็นกำลังใจจากท่านสู่เรา เพื่อมุ่งสู่การเป็นสำนักงานบริการขวัญใจประชาชนสำหรับท่านอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้เป็นการส่งมอบการให้บริการภายใต้โครงการศูนย์บริการพระอุเทนภาคเจ็ด ของสำนักงานสรรพากรพื้นที่กำแพงเพชร และขอเชิญทุกท่านเชิญแวะชมและรับการให้บริการจากเรา สวัสดีครับ